สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพามาดู
เอาสายเลี้ยงไปส่ง
ทำบุญเจ้าที่เจ้าทางนะ
โค้งสุดท้ายเลยมาสุดท้าย
สุดท้ายเขาไปหมดแล้ว
ไปใส่ ใส่อะไร
ใส่ขยะ
มันล้น
ไหนจุดธูปได้อะไรอาจารย์
จุดธูปบานเลยเนาะไอ้เห็น08นะใช่ไหม
บ้านได้อะไร
ใช่
08
08 บ่
เห็น 08มา
เขาเอาไป
ที่อ้อยไปหน่อยที่ลวดเลยที่มัน
อ๋อ
เกี่ยวต่อเลยได้แค่08
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
เขาเก็บไปแล้ว
ให้สองตัว
อ๋อ
เขาให้แค่ 2ตัวเขาเก็บไปแล้วที่เก็บ
ให้สองตัวนะ
สองตัวก็รู้
ไปเลย
08
แล้ว
เขาเก็บไปแล้ว
เจอเลขดังด้วยเด้อนี่
นี่
เลขใจ08 ดังเนี่ย
ใช่ เลขดังอาจารย์แซมอ่ะ
โอ้ตายเนี่ยปะแกนะ
ไม่เลย
เอารางวัลที่หนึ่งกี่เหย
หมดแล้วป่ะ
ฮะ
หมดแล้วใช่ไหม
บอก
มีไหมเพราะว่าเมื่อคืนก็บอกว่าจะถูกหวยอยู่เขามาสะกิดว่าจะถูกหวยอยู่
เอาอะไร
โอ้มีอยู่ใน08โอ
มันจะมีที่หัวเนี่ย้
พ่อ
บอกถูก
เดี๋ยวแจ้งโทรทัศน์เนี่ยนะ
บอกถูกมากถูกงวดบ่
โอ้ยิกเต้าเลยเธอเขาถูก
ถูกทุกปีบ่ ปัด
นี่รางวัลที่หนึ่งที่นี่นะจ๊ะ
ประจำ รางวัลที่หนึ่งก็ถูกที่นี่
ล่ะ
ปู่ให้รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อจะบอกให้
เมื่อคืนมาคุยสวดมนต์อยู่ไหมเมื่อกี้หมดสกิดงานเราเบอร์เลยบอกมาให้ถึงบ้านเลย เลข08เลขตู้เดียว
โอ้ยเขาเอาไปเร็วแท้ถูก
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาตังค์อยู่
ไม่ใช่มันหักไง
อ๋อมันเตกเนาะ
ในกระเป๋า
ครับพี่น้องได้08นะแต่เขาเอาทูบไปแล้ว
นี่
นะยาย
80
ฮะ
เอา08
08นี่ผมมีพอดีสองใบนะเขาเอาไปแล้ว
อ้าว
อาจารย์เอาไปแล้วเมื่อกี้
แกนึกก็ยังไม่เอา
โอ้แ
แกจะเอาใบนึก
กให้ถูกบ่อยทุกปีเนาะ เจ้าที่เจ้าทางนะ
ก่อนก็ดูหัวหมู บางคนก็ดูเห็น15บางคนก็05ออก05
ไหนวันนี้นะ
ไม่ใช่ปีที่แล้ว
อ๋อแต่ออกอะไรนะปีที่แล้วออก 05นะอ๋อ
05 บางคนก็เห็น15
อ๋อ แล้วแต่ดวงเนาะ
แต่น้องสาวมันบอกว่า05มันก็ถูกของมัน
อ๋อ ครับผม ปีก่อนก็ถูกนะ ปีนี้08นะ เจอเลขดังด้วยเด้อ ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางสวัสดีครับ โอ้80เหมือนกันเด้นี่ ที่นู่นก็80ที่นี่ก็80 803